แก้วมังกรเจ็ดประโยชน์น่ารู้ อยากรู้ไหมว่าผลแก้วมังกรที่คุณกินมีดีมากกว่าแค่ความอร่อย แก้วมังกรเต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญ ที่ช่วยร่างกายแข็งแรงบำรุงผิวพรรณ และยังดีต่อระบบย่อยอาหารมาทำความรู้จักคุณประโยชน์ที่คุณไม่ควรมองข้ามกัน แก้วมังกรอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน และป้องกันหวัดนอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความแก่ทำให้ผิวพรรณดูสดใสจากภายใน ใครที่มีปัญหาท้องผูกต้องลอง ไฟเบอร์ในแก้วมังกรช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร และส่งเสริมการทำงานของลำไส้ลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินอาหาร แก้วมังกรมีคุณสมบัติช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และเสริมสุขภาพหัวใจด้วยไขมันดี และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะกำลังลดน้ำหนัก หรือมองหาอาหารว่างสุขภาพแก้วมังกรเป็นตัวเลือกที่ดีด้วยแคลอรี่ต่ำแต่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบครัน อย่ารอช้าลองเพิ่มแก้วมังกรในมื้ออาหาร หรือของว่างของคุณวันนี้ พบประโยชน์ครบทุกรสชาติ และสัมผัสสุขภาพดีที่คุณคู่ควรอย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนรู้ด้วยนะ